ทั้ง9แด่พระคุณเจ้าทั้ง9วัดนะครับเรายังมีงานต่อเนื่องกันถึงพรุ่งนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนะ เราต้องเลื่อนเราต้องเลื่อน รถก็จะออกนะ ก็ต้องขอไปนะครับสำหรับเด็กพ่อแก้วนะครับ และแล้วเขาก็นั่งเก้าอี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอบพระคุณด้วย นะครับเพราะว่า
ก็ไม่ฝืนนะไม่ฝืนผู้นำทีมงานบอกมาว่าเด็กไม่สบายเป็นแถวแล้วแปะหน้าผากไปแถว
อ๋อ
ถ้าเอาผ้าแปะกันหัวร้อนก็เป็นแบงค์พันแปะทั้งสองสามใบนะ
อ๋อ
นะถ้าเป็นแบงค์พันแปะทั้งใบสองใบนะจะดีกว่าผ้าแปะกันความร้อน
เป็นห่วงน้องด้วยนะครับ ช่วย
ขอบพระคุณครับตบมือให้พ่อแก้วครับ
ครับ
อ๋อตรงนี้
อ๋อนี่อ๋อ
นี่ลูกตะแบ เขาสลับกันบ้างก่อน
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับเอาของไหว้ครูมายัง
ลูกจะแม่พอดี
ขอสลับ เห็นคุณเก่งยืนอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรครับ
ครับ
ช่วยกันช่วยกัน ครับเอาเท่าที่ได้ครับ
เป็นฤดูกาลที่พ.ศ. 2566 นะครับที่ถนนแห่งประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวตลาดพลู อะไรนะ หายห่วง ยานวดหน่อยขอยานวดหน่อย
ยาฉีดยานวดอะไรก็โดนกันเต็มที่นะ
ไม่เป็นไรปัญหาเนาะ ขนาดคุณสองแสนบอกกินไปหลายขวดไม่รู้ยี่ห้อไหน ตอนนี้ไปกันทับ ลงหลังแล้ว
ใครเอาไซยาไนด์มาให้กินพวกเราไม่รู้ชิบหายส่งมาก็กินหมด แต่ผมไม่กินทำท่าผมหรอก
ครับ
เพราะว่าเขาสงสาร
ครับต่อครับลูกเจ้าแม่กวนอิมครับทีมงาน ที่โอ่งฝากอกครับอย่ายืนบังโอ่งนะครับนะครับอย่ายืนบังโอ่งฝากอกเทเองโอ่งกำลังยืนเทอยู่ด้วยเขามาด้วยนะเพราะว่าเขารักสิงโตเป็นชีวิตจิตใจ นะครับ 1 2 3 4 5 6 6ชั้นเหยียบหัวตัว3ชูไม่ชูดูเอาเองนะครับ6 3 เหยียบ4
ว้า
6คุณครับพุทธคุณตัว 6ชั้นเหยียบหัวตัว3เหยียบหัวตัว4ชูไม่ชูดูเอาเองอยากจะยินเสียงปรบมือดังๆมัดจำไว้เลยครับ
สง่างามครับลูกเจ้าแม่กวนอิมครับ
ครับผม บัวสองก็แป๊ะครับจัดไป นี่ FC เยอะนะแป๊ะ ลูกจะไปคนอื่นครับผ่านไปนะครับขอบพระคุณทุกท่าน กำลังแรงใจก็มอบให้สิงโตทุกคณะปิดฤดูกาล ดูครับ
อ๋อคนที่มาแล้ว
แล้วกำลังให้โทรศัพท์มาบอก
ขอโทษทีครับและนี่เป็นอีกหนึ่งทีมงานที่ หัวสวยๆชุดใหม่ๆสง่างามกับนามคำว่าศิษย์หลวงพ่อแก้ว
ครับผม สวยๆ
ตากสินซอย8ขอบคุณคุณอ๋อเล้งด้วยนะครับ
ครับผม
มาช่วยกันจัดขบวน
ครับ
โดยที่ไม่ได้ไปดูแลลูกน้อง
อ๋อ ก็เป็นคนจดทางด้านรายชื่อครับสลับสับเปลี่ยนกันตรงไหนคนเดียวมันทำไม่ได้ครับผม ก็สวยๆงามๆครับนกแก้ว มีโอกาสครับพี่น้องสิงโตครับหัวสวยๆงามๆมาตกคนละเป็นล้าน นกแก้ววัดตับเตี้ยครับสิงโตโบราณบ้านซอย8
แล้วเขานำทีมงานมาเกือบ100 ชีวิตนะครับ
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ เอาไปทำอะไรจ่ายค่าตัวไม่พอเอาไปหรอ อ๋อ เอาไปไหน ฤดูกาล เลี้ยงหมูกระทะ เอาหัวแม่ข้างเอาหัวไปข้างขอบข้างโน้นเลย
หัวสีส้มน่ารักน่ารัก
อ๋อไหว้ก่อน
แม่เอาไหว้ผู้ใจดีให้รางวัลกันก่อนเลย
ขอบคุณครับ
นะหัวก้าวไปข้างหน้า หัวสีส้มหัวก้าวไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าหรือยังไงก้าวไปข้างหน้า
ก้าวอะไร
เอาอีกแล้ว
ก้าวไปข้างหน้า เขาเรียกอะไรอ่ะ
ชอบจังเลย ขอบคุณครับขอบคุณทางด้านรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณครับ
มอบให้
เขาบอกว่าใครที่มีมากรู้จักให้คนที่มีน้อย
ครับผม
มันจะเป็นกุศล นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สองหัวเลยครับ
โอ้ยสาธุ
ใครใจดีให้รางวัลอาจจะมองไม่เห็น แต่ไม่เป็นไรครับ จากผมยกเพื่อนมาจากนี้ ขอบคุณครับขอบคุณขอให้มั่งขอให้มีขอให้ร่ำขอให้รวย
มาให้รางวัล
อ่างเปาวันสิงโตทั้งสองหัวนะครับ
ขอบคุณทีมงานพ่อแก้วครับตบมือให้หน่อยครับไม่แสดงไม่เป็นไร ดูไหมไปยังไงไหวไหม ยังไงเป็นห่วงเด็กนะเขาบอกนักลบ
ในเมื่อมันลงสนาม
ยอมที่ไหนเลย ดูเลยขนาดบอกไม่ไหวไม่ไหวโชคหัวเลย ทีมต้องขาจะเสีย จะไปยุ่งจะไปเล่นอะไร ต่อที่ตรงนี้กับ ชมกันต่อครับสิทธิ์หลวงพ่อแก้วครับแค่ทิ้งซอย8โอ้โห
น่าจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสามเหยียบหัวตัวสี่ชูไม่ชูดูเอาเองจะเป็นยอดแปะตั้งหาก อยากได้ยินเสียงปรบมือดังๆมัดจำไว้เลยครับ
แต่ว่าได้แค่ขึ้นสุดแล้วก็ลวกมานี่ ที่ของคณะโอติ ชื่ออะไรนะ
<laughs>
แกออกกำลังกายทุกวันพี่ วิ่ง ต้องวิ่งทุกวันนะพี่
ดูครับ จะไม่ตบมือกับความสง่างามของลูกขุนนกแก้วสักนิดนะครับ
ครับผม
6 ชั้นเหยียบหัวตัว3เหยียบหัวตัว4ชูตัวยอดขนาดหัวปวดหัวยัง
ตบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับเป็นกำลังใจจะให้รางวัลก็เชิญ หัวหน้าคณะบอกขอกู้ต่อ